สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านเล็บเงือกนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ อยู่กับทีมงานกู้ภัยกกไซครับผมขณะนี้เราเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครับ กับสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้แอดมินบอยไม่ได้มานะครับ ผมเป็นตัวแทนของแอดมินบอยมาทำข่าวแทนนะครับ จะรายงานสถานการณ์ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ว่าสถานการณ์น้ำจะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ ชาวบ้านจะอยู่กันอย่างไรนะครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับเราทีมงานกู้ภัยกกไซ อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ และตอนนี้เราอยู่ที่บ้านเล็บเงือกตำบลโคกสำราญ อำเภอบ้านแฮดนะครับ จังหวัดขอนแก่น อยู่กับสถานการณ์น้ำท่วมหนักครับที่จังหวัดขอนแก่นครับ วันนี้ ทีมงานกู้ภัยกกไซน้ำหนาว พร้อมด้วยทีมงานกู้ภัยของจังหวัดขอนแก่นครับผม นำเสบียงครับถุงยังชีพช่วยเหลือชาวบ้าน ในเช้าวันนี้ครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นเรือของทีมงานนะครับ ภาพบรรยากาศ จะเอา ถุงยางชีพแล้วก็น้ำดื่มไปแจกให้กับผู้ประสบภัยนะครับ ระดับน้ำนี่ ท่วมริมตลิ่งทั้งหมดเลยครับ ด้านหน้าก็เป็นทีมงานของกู้ภัยกกไซครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปติดตามแบบใกล้ชิด
หลงทาง
รู้สึกว่าเหมือนเรากำลังจะหลงทาง
จักลงเลยบุ
ทีมงานไม่หลงกันเลยครับ
ซึ่งสถานการณ์น้ำท่วมของจังหวัดขอนแก่นก็ไม่ค่อยสู้ดีนะครับ ก็ท่วมหนักกว่าปี 54 ครับผม จะสังเกตเห็นบ้านเรือนข้างๆ ตอนนี้ก็ถึงหลังคาแล้วครับ มีกระท่อมของชาวบ้านนะครับ แล้วก็ มีบ้านหลังเล็กๆนี่ ท่วมมิดหลังคาเลยครับคุณผู้ชม ไปครับ เดี๋ยวเร่งดำเนินการช่วยเหลือชาวบ้าน เอาเสบียงเอา สิ่งของข้าวสารอาหารแห้งไปส่งให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้กันครับ
นะครับ ตอนนี้ฝนได้เริ่มเทลงมาอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ปริมาณน้ำเพิ่งจะลดไปตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ตอนนี้กู้ภัยกกไซก็กำลังจะทยอยเอาของเข้าไปให้ผู้ประสบภัยนะครับ แต่ตอนนี้ฝนตกแล้วต้องรอดูสถานการณ์ก่อนว่า น้ำจะมาเพิ่มอีกหรือเปล่า ตอนนี้ฝนตกค่อนข้างแรงครับ เดี๋ยวถ้า มีเหตุการณ์อะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะรายงานให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับ